รงบันดาลใจให้เพื่อนนะคะ อาจจะพูดถึงก่อนหน้านี้ก็ได้ที่ยังไม่รู้จัก TikTok เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ววันเนี้ยจากวันนั้นถึงวันนี้เราได้อะไรบ้างนะคะ
ก่อนหน้านะคะ
ได้เลย
รู้จัก TikTok เพราะว่ามันจะมีเพื่อนๆเขาคุยว่าเออมาเล่น TikTok กันนะมันมีช่องทางทำรายได้ใช่ไหมมาสร้างตัวตน พี่ดาวก็ลองสมัครเข้ามาดู มาเจอไลฟ์สดของใครต่อใครมั่งก็ไม่รู้ก็ ไปลองทำตามที่เขาบอก แต่ มันทำในทางที่ผิด ที่เราคิดเข้าใจไปเองนะคะว่า มันต้องทำแบบนี้นะคอนเทนต์อะไรน่าสนใจอะไรเงี้ย พอดีพี่ดาวไปทำผิดกฎเขาด้วยนะคือไม่ได้อ่านกฎละเอียดหรอกว่าให้เขาห้ามทำอะไรบ้างนี่เราไม่เข้าใจ จนช่องติดแดงด้วยนะคะครู แล้วก็มีเขาบอกว่าพอดีไปเจอไลฟ์ของ พี่ตอนเช้าห้องใหญ่ๆนะคะที่คนติดตามเยอะๆน่ะก็ไปนั่งฟังเขาเขาบอกวิธีว่า ให้วิธีแก้ช่องแดง ให้ไปเคาะใจอะไรพวกนี้เปิดช่องการมองเห็นเนี่ยอยู่ประมาณเกือบอาทิตย์มันแดงหายแต่ว่าก็เริ่มเข้ามาดูเวลาไลฟ์ ก็พี่ดาวมาดูครูเพิ่งไลฟ์ได้2-3 วันนะคะก็แบบผู้หญิงคนนี้คุยเข้าท่าดีนะน่ารักมาก สวยด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ
เข้าท่า
ดูใช่มันคือเขาสอนละเอียดมากสอนแบบไม่กักคนอื่นเขาจะเหมือนแบบว่าสอนกักกักไว้แล้วก็ไม่อยากจะบอกหมดเพื่อที่ให้เราไปลงทะเบียนเรียนกับเขาอะไรประมาณนี้แต่ครูนี่สอนละเอียดมาก แต่ว่าก็ดูไปเรื่อยๆเอ้ยได้ความรู้ขึ้นเยอะนะคะแต่ว่าพี่ดาวมีความรู้สึกว่า ถ้าลงไปเรียนจริงๆจังๆเนี่ยครูมีคอร์สเรียนไหมถามครูใช่ไหมครูก็บอกมีครูมีถ้าใครสนใจก็รีบรีบรีบมานะจองครูมีเวลาสอนแบบจับมือทำเลยแบบว่าเจอตัวหรือว่าสอนผ่าน เหมือนที่เราไลฟ์สดเนี่ยสอนกันตัวต่อตัวช่องเล็กอย่างนี้แหละนะคะ นี่แหละ ก็พี่ดาวบอก ต้องหา มาเรียนให้ได้แล้วแหละแล้วอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งพี่ดาวได้
เอางี้ ก่อนที่จะเข้าอันเนี้ยพี่ดาวต้องเล่าละเอียดนิดนึงว่าตอนแรกอะแค่คิด แล้วครูอะบอกให้พี่ดาวอะไปคิด
ใช่
แล้วอยู่ดีๆก็ อ่า
ได้เลยนะคะได้ก็ลงเลยติดต่อครูแบบลงทะเบียนกับครูเลยอะไรเงี้ย
เดี๋ยวที่
ได้เลยแล้วก็เรียน
อธิบายเพื่อนไม่เข้าใจ
ใช่
คือพี่ดาวอ่ะไม่ได้มีทุนนะคะจะลงเรียนคอร์สใช่ไหมแต่ครูบอกว่าให้พี่ดาวอ่ะคิดว่าได้เรียนแล้ว
ใช่
คิดว่าได้อยู่แล้วอะเออได้เรียนแล้วอะเขาแค่คิดแค่นั้นแล้ววันรุ่งขึ้นอ่ะเขาได้เงินมาจากไหนไม่รู้ไหนบอกเพื่อนสิได้เงินมาจากไหน
ได้เงินมาจากมีคนเอามาใช้พอดีมีคน แบบเพื่อนเขายืมไปอะไรประมาณนี้แหละนะคะเอออยู่ดีๆก็ติดต่อมาเออมีตังค์มาคืนแล้วนะอะไรบอกอุ้ยดีใจมากกำลังตั้งใจจะเอาไปอยากจะทวงก็เหมือนกันแต่ไม่กล้าทวงใช่ไหมครูกลัวเสียเพื่อนนะนะ ก็ได้มานี่แหละมาลงทะเบียนแบบโอ้ดีมากเลยอ่ะ
ถูก
ดีดีแล้วก็พอเรียนกับครูแล้ว
ทุกคนฟังอันนี้นะ
ใช่
ที่ดาวใช้ใจเป็น เห็นไหม คือครูอะแค่บอกว่าให้คิด ว่าเราได้เรียนครูพูดแค่นั้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นจักรวาลเขาแค่รับรู้ว่าเราอะอยากเรียนและ
ใช่ค่ะ
ปุ๊บ คนที่เคยยืมเงินไปนานมากแล้ว
ใช่
อยู่ดีๆโทรมาบอกว่า คืนเงิน
เออ
งงไหมจ๊ะ เออเห็นไหมเพราะฉะนั้นไอ้จุดเนี้ยที่ครูขยี้ให้เพราะว่าทุกคนสามารถทำได้ถ้าต้องคิดก่อนส่งไปในจักรวาลอ่ะพอได้เรียนแล้วเป็นยังไงคะ
เรียนแล้วก็ครูก็สอนทำ ทั้งติดตะกร้าด้วยนะครูก็สอน หมดเลยนะคะคือ แล้วก็พื้นๆในการ เล่น TikTok สร้างคอนเทนต์ยังไงส่งการบ้านให้ครูตรวจนะอะไรเงี้ยคือหาตัวตนพี่ดาวก็คือชอบเล่นดนตรีชอบเล่นกีตาร์ร้องเพลงใช่ไหมลองให้พี่ดาวร้องเพลงฟังบอกเออได้เลยพี่ดาวต้องแบบนี้แหละร้องเพลงแล้วก็เล่นกีตาร์ได้ใช่ไหมบอกได้ค่ะ ก็นี่แหละก็คือ หาตัวตนเจอแล้ว ก็ไม่นานนะคะคุยไม่นานคือประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงพี่ดาวก็รู้แล้วว่าเอ้ยครูก็รู้แล้วว่าพี่ดาวต้องคือสร้างตัวตนคือตรงนี้แหละสร้างคอนเทนต์ คือเล่นกีตาร์ร้องเพลงสดๆนี่แหละอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยได้ตรงนี้มานี่แหละก็ คือมันก็ไม่ยากสำหรับการที่เราจะทำเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรารักแล้วก็ทำเป็นประจำวันอยู่แล้วแต่ก็ ต้องมาทำให้เยอะขึ้นแค่นั้นเองก็พี่ดาวจะออกไปขายของตอนช่วง เที่ยงบ่ายใช่ไหมก็กลับเข้าบ้านก็ประมาณ ทุ่มสองทุ่มอะไรอย่างเงี้ยถึงจะเข้าบ้านมา นั่นแหละ ก็มีเวลามานั่งทำคลิปทำอะไรส่งครู บางทีตี 2นะทำเสร็จค่อยส่งครู <laughs> น่าจะเป็นนักเรียนที่ส่งคลิปดึกมาก
เออปรากฏว่าส่งมาแล้วครูเปิดอ่านตกใจไหม
<laughs> สงสารครูนะแบบว่าเกรงใจก็เกรงใจ
ใช่ไหมส่งคลิปที่สองแล้วครูเปิดอ่านเออครูตอบ ครูนอนดึกครูนอนดึกค่ะ
เพราะว่ามันก็ดึกมากไงคะแบบเออส่งไปแล้วกันเผื่อครูตื่นมาตอนไหนก็ค่อยค่อยดูค่อยค่อยคอมเมนต์มาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะเกรงใจมาก <laughs> แต่ก็ต้องส่งนะทำแล้ว <laughs> เพราะว่านอนดึกแล้วก็ต้องตื่นประมาณ
มันเป็น
8-9 โมงก็ต้องทำธุระอย่างอื่นเพื่อที่จะเตรียมของไปขายอีก ช่วงบ่ายอะไรเงี้ยนะคะมันก็ทำได้แค่เวลานั้นแหละ อย่างช่วงเวลาไลฟ์พี่ดาวไม่อยากไลฟ์ตรงกับครูนะเพราะว่าไม่ได้เข้ามาห้องเรียนเลยเข้ามาก็ครูสอนไปหมดแล้วจะลงแล้วอะไรประมาณนี้ <laughs> แต่ต้องไลฟ์ช่วงนี้เพราะว่าว่างช่วงนี้ใช่ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรเก็บ ฐานไปก่อนเก็บฐานไปก่อน
คือได้ความรู้เต็มๆคือมามีตัวตนตรงเนี้ยเพราะว่าจากครูโบเลยนะคะจากครูเลย ทำได้ขนาดนี้มาไลฟ์สดมานั่งคุยกับเพื่อนได้อะไรอย่างเงี้ยรื้อฟื้นแบบความรู้ตัวเองกลับมาได้ โอ้ยสุดยอดค่ะ ทำนี่ เรียนกับครูแล้วก็ทิ้งช่วงมาเรียนกับครูเดือนหนึ่งเต็มๆนะคะที่ว่าส่งการบ้านเดือนหนึ่งเต็มๆเนาะ ค่ะแล้วก็กว่าจะไลฟ์ได้ก็ไม่กล้านะมานั่งดูครูทุกวันทำยังไงจะไลฟ์ก็ขึ้นได้จนเพื่อน2,000อ่ะคิดดู
เออ มันแค่นิดเดียวแหละ กดปุ่มปุ๊บก็ไลฟ์สิจ๊ะ เราก็นั่ง
ค่ะ
ส่งคลิปครูทุกวันก็ทำเหมือนกับที่ทำในคลิปนั่นแหละมันเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะใช่ใช่ใช่ครูบอกแบบนั้นก็ดีอย่างว่าเออคือมันไลฟ์ก็คือการมานั่งเล่นกีตาร์ร้องเพลงแล้วก็พูดคุยกับเพื่อนๆในห้องไลฟ์น่ะนะคะ
ไม่ได้ยาก
ก็คนที่ชอบเราก็นั่งดูเรายาวๆแต่ว่าคนที่เข้ามาดูฉับฉวยแป๊บๆเขาก็ ออกไปอะไรเงี้ยมันก็ผ่านหมุนเวียนกันไป เรื่อยๆแต่ก็จะเริ่มมีคนที่ชอบมาติดตามเข้ามาอยู่เป็นประจำทุกวันก็มีแล้วนะคะก็พอมีแล้ว ค่ะ
แฟนคลับ นะคะเก็บฐานแฟนไว้นะคะ
ค่ะ นั่นแหละก็คือที่มาที่ไปก็
พี่ดาวอ่ะเป็นคนหนึ่ง ที่ส่งการบ้านครบ ในสถิตินักเรียนครูมีส่งการบ้านครบอยู่2คน คนแรกเลยนะ ที่ตอนนี้ช่องไปไกลแล้วคือ มัมมี่น้ำ จำได้ไหมที่พูดถึงมัมมี่น้ำ
ค่ะค่ะใช่ใช่
ที่เขาเล่นกับลูกนั่นน่ะ
เจ้านั้นน่ารักน่ารักค่ะ
เขาส่งวันละ 3คลิป เขาส่งวันละ3คลิป3คลิป3คลิปครบทุกวัน แล้วก็พี่ดาว3คลิป3คลิปเห็นไหมความแตกต่างระหว่างคนส่งการบ้านครบ มันจะทำให้เป็นไงคะ มันทำได้เองโดยปริยายแล้วตอนเนี้ยไม่ได้ต้อง อะไรจากครูเพิ่มแต่เรา โลกออนไลน์อะค่ะมันจะต้องพัฒนาเช่นครูไลฟ์สดทุกครั้งอะครูก็จะต้องมีอะไรใหม่เพื่อที่นักเรียนจะได้ไม่เบื่อครูเอ๊ะวันนี้ไม่ดูดีกว่าไปนอนดีกว่าเห็นไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
นั่นแหละค่ะอย่างพี่ดาวต้องเปลี่ยนฉากบ่อยๆเปลี่ยนฉากบ่อยๆเนื่องจากมีผลจาก AI TikTok ค่ะ AI TikTok เขาจะจับไว้ถ้าฉากเหมือนเดิม แต่งตัวเหมือนเดิมบริบทเหมือนเดิม เขานึกว่าเราเอาไลฟ์สดมารีรันด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นถ้าแต่งตัวเปลี่ยนอยู่แล้วฉากจริงๆฉากสำคัญ
ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้ ขาวไปเลยแบบครูเนี่ยอย่างเงี้ยดีกว่าแล้วก็ ไฟปุ๊บปุ๊บมันก็จะเข้ากับพี่ดาวมากกว่ามันเหมือนแบบไฟในอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เพราะอย่างน้อย AI ก็ไม่ได้จับข้างหลังแหละก็กลายเป็นจับที่ตัวเราพอตัวเราเราเปลี่ยนเสื้อบ่อยๆเปลี่ยนฉากบ่อยๆเปลี่ยนการแต่งตัวก็ไม่โดนละนะคะ เห็นไหมว่าครูเดี๋ยวนี้ครูใส่เสื้อไม่ซ้ำวันแล้วนะวันไม่ซ้ำสี
ค่ะ
นั่นแหละค่ะค่ะแล้วก็เดี๋ยวครูจะเปิดแบบนี้นะคะให้ทุกวันสำหรับใครอยากจะมาพูดถึงผลลัพธ์ของตัวเองให้เพื่อนฟังเพื่อเพื่อนจะได้เป็นแรงบันดาลใจนะคะว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะ เราอ่ะเริ่มจากไม่มีก็มีได้ พี่ใหญ่ให้ของขวัญพี่ดาวแล้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ใหญ่ค่ะ
เพราะอะไร พี่ดาวก็เริ่มจากเป็นแม่ค้าธรรมดาแค่อยากอยู่บน
ใช่ค่ะใช่
TikTok ก็โหลด TikTok มา นู่นนี่นี่นั่น จนวันนี้กลายเป็นจะเป็น creator ตัวจริงซะแล้วเนี่ย
ใช่
ถามว่า มันอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่ใจเท่านั้นว่าจะเอาหรือไม่เอาไม่ได้เกี่ยวกับว่าเป็นหรือไม่เป็นมีหรือไม่มีไม่เกี่ยว
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็
เนาะ
ถือว่าทุกคนที่ว่าอยู่ในห้องของเจ้าแม่ไอทีเนี่ยค่ะเป็นลูกศิษย์เหมือนกันทุกคนเลยนะพี่ดาวจะมีความรู้สึกว่าเออมีเพื่อนมีพี่ที่ในห้องนี้ไปทักทายในห้องอะไรอย่างดีใจมากเลยนะคะเออมีลูกศิษย์ครูเหมือนกันมาทักทายมาส่งใจส่งข้อจอให้อะไรเงี้ยแบบดีใจดีใจมาก นะคะเวลาเข้าไลฟ์เราก็จะได้เข้าไปเป็นกำลังใจเขาได้ด้วยนะ นี่แหละคือแบบ
ใช่
สิ่งแบบสุดยอดที่นำพาเรามาเจอกันนะคะ
เราต้องมีคน support นะ ใช่ถ้าเราทำเองทำคนเดียวไม่มีใคร support เราเลยเราจะรู้สึกอ้างว้าง
ใช่ใช่ค่ะ
เราก็ทำไปโดยที่ไม่มีใครรู้จักเราแต่เนี่ย ครูเปิดห้องไลฟ์มาทุกคนอ่ะส่วนใหญ่อะไปดูไลฟ์ก็จะแบ่งกันไปแบ่งไปเดี๋ยวอีกหน่อยไลฟ์มันก็จะขึ้นเองนะคะไม่ต้องรีบแต่ได้ชัวร์
ค่ะ
ดีไหมดีกว่ารีบแล้วไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
นะ
ใช่ใช่ค่ะ
โอเค ได้จ้ะขอบคุณพี่ดาวมากเลยนะคะวันนี้
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณพี่ใหญ่ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆขอบคุณครูด้วยค่ะ
จ้า ค่ะขอบคุณค่ะ